ลูกไม้บางลูกก็หล่นไกลต้น แต่บางลูกก็หล่นใกล้ต้น และหนึ่งในลูกไม้ที่หล่นใกล้ต้นนั้นก็คือจูกัดเจี๋ยม ลูกชายคนเดียวของจูกัดเหลียงหรือขงเบ้งนั่นเอง แน่นอนว่าความเฉลียวฉลาดและสติปัญญา อาจจะไม่เท่าพ่อ แต่ในด้านความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีและความจงรักภักดีต่อเจ้านาย มีอยู่ในตัวอย่างเต็มเปี่ยม หลังจากที่เกียงอุยปลีกตัวเองออกมาจากราชสำนักไม่กล้ากลับเฉิงตู จูกัดเจี๋ยมก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพแทนเกียงอุย โดยในช่วงปีคศ 263 เขาได้รับความไว้วางใจให้นำทหารไปสกัดทัพของเต็งงาย แม่ทัพของวุยก๊กที่บุกเข้ามา และเต็งงายก็ได้ส่งจดหมายเสนอให้เขายอมสวามิภักดิ์โดยยื่นทรัพย์สินเงินทองอำนาจและเขตปกครองให้ แต่จูกัดเจี๋ยมได้ปฏิเสธและออกสู้กับเต็งงายจนถึงขั้นตะลุมบอน แต่ม้าของจูกัดเจี๋ยมถูกเกาทัณฑ์กำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะ กติกาในช็อตลงคลิปความยาวได้เพียง 1 นาที เพื่อนๆติดตามกันต่อได้ที่ช่อง YouTube AIYARA GEMS ได้เลยค่ะ